ค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่สามของปีนี้แล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมนะคะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะวันนี้
ค่ะ ก็วันนี้เป็นตายแล้ว
นี่ด้านนี้
นี่เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นตัวนี้นะคะเป็นครีมไข่มุกค่ะที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยในตอนนี้นะคะ
ค่ะเป็นมายังไงถึงได้รางวัลคะเนี่ยตัวนี้
คือต้องบอกว่ามันขายดีจริงๆค่ะตัวนี้แล้วก็พอเราส่งส่งไปให้ใครใช้เนาะพี่ตุ้มทุกคนก็แบบ
จริงๆแล้วอ่ะคนที่ใช้เนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้า
อืม
ถูกใจแล้วก็อย่างอย่างอ่าเพื่อนตุ้มที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นที่ฟิลิปปินส์เนี่ยใช้แล้วกลับมาใช้ต่อคือแบบทุกคนติดใจมากแล้วก็
อืม
ใช่ใช่
ใช้ดีมากจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยขายเขาขายตัวเขาเองค่ะ
อืมมันมี
ใช้ดีจริงๆ
มันมีอะไรพิเศษข้างในหรือเปล่าคะ
อ่าคุณภาพมากกว่าค่ะคือตัวเนี้ยคือใครใช้อย่างที่พี่ตุ้มบอกเลยใครใช้ก็เห็นผลเพราะว่าพี่ตุ้มก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้จริงๆนะคะ
ค่ะ เห็นผลด้านไหนคะของผิวเรา
อ่าคือใช้แล้วหน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ
อืม
เรื่องแบบฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิวอะไรเงี้ยคือใช้ได้ใครที่มีปัญหาผิวหน้าคือใช้ตัวนี้แล้วจบเลย
อืม
ค่ะ
ใช่ ก็คือใช้ได้ทั้ง day cream night cream ซึ่งอย่างตัวตุ้มเองเนี่ย อย่างเมื่อก่อนใช้ day night แล้วก็มี eye cream มีอะไร ตอนนี้ไม่ต้องนะคะ
สารพัด
ครบจบในตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
อันนี้ไม่ได้ขายของนะคะ
อ่า
เขาดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะขายมากี่เดือนกี่ปีครับถึงได้รางวัลในวันนี้
ตอนนี้ก็ จริงๆเนี่ยกวางขายมามานานแล้วค่ะแต่เพิ่งมาเริ่มแบบลุยตลาดจริงๆเนี่ยหกเดือน
ค่ะ
หกเดือนก็ได้ยอดขายร้อยล้านแล้วค่ะตอนนี้ใช่
พี่ตุ้ม confirm หน่อยว่าใช้มากี่เดือนกี่ปีสำหรับเราแล้วมันดีขนาด
จริงๆ ตุ้มใช้มาเกือบปีแล้วนะคะ ไม่ต้องนับนะว่ากี่กระปุก คือบางครั้งแบบกระปุกผลิตภัณฑ์ก็สวยน่ารัก
<laughs>
แล้วก็แบบไม่อยากทิ้งก็เก็บเก็บเก็บไว้จนเต็มห้องแล้ว แล้วก็ลองให้คนที่ในครอบครัวก่อน คนที่เรารักเนี่ย ถ้าเรารักใครเนี่ย เรามอบสิ่งดีๆให้กับเขา เราอยากให้เขาสวยเนี่ย มอบให้เลยค่ะ รับรองว่าเลิศแน่นอน
ได้นะครับแล้วอย่างนี้ถ้าใครอยากจะลองแบบสั่งซื้ออยากจะลองทา
อ่า
ได้ครีมตัวนี้มาทาบ้างต้องทำยังไง
ได้ก็ถ้าใครที่สนใจนะคะก็ลองเข้าไปดูในเพจนะคะชื่อเพจครีมไข่มุกเกาหลีนะคะหรือไม่ก็ add ไลน์ไปที่ Gimmick แปดแปดค่ะคือสอบถามได้เลยเกี่ยวกับรายละเอียดผลิตผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ครีมยังมีสบู่แล้วก็กันแดดอะค่ะคือใช้ดีทุกตัวแล้วก็ครั้งที่แล้วแม่อ้วนก็มาการันตีให้เลยว่ากันแดดดีจริงๆคือสินค้าทุกตัวเราดีจริงๆอะค่ะ
อืม อืม ใช่ ค่ะอ่ะด้านข้างดีกว่าขอรักหนึ่งคนคำถามวันนี้ยังไงคะ
ค่ะ เอ่อวันนี้มารับรางวัลในฐานะเป็นตัวแทนนะคะค่ะ
ค่ะ
คือครีมตัวเนี้ยต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าขายดีมากจริงๆค่ะคือของเนี่ยไม่พอขายเลยค่ะ
ค่ะ อืมเราเป็นตัวแทนกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ค่ะ ตัวแทนมาสองสามปีแล้วค่ะ
ค่ะโอเคนะคะด้านนี้ต่อค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหนึ่งในตัวแทนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนตอนนี้ก็ยอดขายทะลุเท่าไหร่แล้วนะร้อยล้าน <laughs> ขายดีมากค่ะ
ใช่ โอ้ร้อยล้านแล้วค่ะแล้วก็ของไม่พอขายตัวแทนด้วยตอนนี้ใช่
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะด้านนี้ละคะ
ขายดีมากค่ะครีมขายด้วยตัวมันเองได้จริงๆค่ะ
มี confirm อีกแล้วอ่ะแบบนี้
confirm
อ่า
ถ้าใครอยากเป็นร่วมเป็นตัวแทนต้องทำยังไงคะอันนี้ฝากครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว
เลยค่ะ
อ่าก็ใครที่สนใจเป็นตัวแทนนะคะ ก็อยากให้ add ไลน์มาสอบถามได้เลยที่ Gimmick แปดแปดนะคะ เพราะว่าสินค้าเราตอนนี้อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แล้วก็อยากแนะนำนิดนึงก็คือตัวนี้กำลังจะออกเปิดตัวในในต้นเดือนหน้านี้ค่ะ ก็เป็นคอลลาเจนที่เราได้รับรางวัลมา สี่ห้า ปีแล้วอะค่ะอ่าเราแค่เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่อ่า
นี่
ค่ะ